ตัวนั้นเซ็นสัญญา7หลัก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เครดิต
ครับ
ถ้าเครดิตคุณดีคุณไปต่อ อยากให้น้องๆเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเองหมั่นสร้างผลงาน
ครับ
นะครับให้การทำงานเนี่ย ขอให้ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง
โอเคนะครับผมก็ช่วงสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามา รับชมนะครับ การบริหารคนบริหารงานนะครับของน้านพพรนะครับในองค์กรนะครับองค์กรที่ยิ่งใหญ่ <laughs> นะครับสำหรับน้องๆนะครับที่เห็น ที่ได้แรงบันดาลใจนะครับผมอยากจะให้น้านพพรนะครับ ได้ บอกเคล็ดลับนะครับว่าการบริหารงานเทคนิคการบริหารงานบริหารคนนี่มีเทคนิคการบริหารอะไรยังไงบ้างครับ
ของผมก็มีคนงานอยู่ประมาณสัก17คน
ครับ
รวมทุกๆด้านนะครับโรงงานฝ่ายผลิตแล้วก็แอดมินด้วยนะครับแล้วก็พนักงานฝ่ายขายหน้าร้านอุปกรณ์ตกปลาร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าคนงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเลือดร้อยที่เราถูกคัดขึ้นมาถูกทดลองใจมาทุกอย่าง
ครับ
นะครับที่เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าลูกจ้างนะครับที่นี่คือครอบครัว เข้ายาก ออกยากที่เนี่ยครับ
อืมครับ
แรงงานที่จะทำเนี่ยคือเราทำแบบพี่น้องทำแบบน้องนุ่งลูกหลาน ครับอยู่มาก็ ที่อยู่กับผมนี่ทุกคนแต่10 ปีทุกคน
อือฮึ
มีหัวหน้าคนงานเนี่ยอยู่มาประมาณ15 ปีนะครับ
ครับ
ก็มีความรับผิดชอบสูงเลยนะครับ ก็ดูแล เวลาที่ผมไปตกปลานะครับก็คือสามารถปล่อยได้ปล่อยวางเราจะวางระบบในการทำงานผมเนี่ยมีตารางเหมือนนักเรียนเลยครับว่าเช้ามาตื่นมาเราต้องทำอะไร
อืม
คนงานชุดนี้ต้องทำอะไรคือผมจะมีข้อมูล ในระบบโรงงานเนี่ยสั่งงานไปทางไลน์
อือฮึ
ครับว่า พรุ่งนี้ให้ทำอะไรอะไรอะไรพอเขาเสร็จงานเขาก็จะส่งเข้าผมก็ตกปลาขึ้นมาก็จะมาอ่านไลน์ว่าในการทำงานของแต่ละคนนะเป็นไงแล้วก็จะมีหัวหน้าคนงานคอยสรุป
ครับ
เวลาผมสอนงานผมจะสอนไปที่หัวหน้าคนงานแล้วหัวหน้าคนงานจะต้องไปสอนลูกน้องหน้าที่ของคนนั้น หัวหน้าคนงานเนี่ยจะต้องเก่งเก่งหมายความว่า คือเหมือนตัวตนผมเลยครับเหมือนตัวตนผมเลยใช่แต่ถ้า
ครับ
อำนาจการตัดสินใจถ้าเขาไม่ไหวเขาจะโทรหา
อือฮึ
ในการโทรหาเนี่ยโทรหาผมไม่รับอยู่แล้วถ้าตกปลาเพื่อนๆที่ตามผมเนี่ยผมไม่รับโทรศัพท์แล้วยิ่งผมออกทริปเนี่ย ผมจะไม่อ่าน inbox ไม่อ่านและไม่สนใจเลยครับถ้าผมไปเอาไปตรงนั้นแล้วก็จะติดต่อไปที่แฟนผม
ครับ อือฮึ
แฟนผมก็จะบอกผมก็ถึงจะเข้าไปดูแค่นั้นเอง ประมาณนั้นเพราะว่าเราทำงานทั้งวันเราตื่นตกปลาตี 4ตี 5อย่างเงี้ยกว่าจะขึ้นจากเรือก็ทุ่มสองทุ่มเงี้ยอาบน้ำก็กินดื่มอ่ะผมดื่มนะครับก็ ไม่ค่อยอยากละก็ดึกๆ
อือฮึ
4-5 ทุ่มก็ต้องนอนละต้องพักแล้วเพราะรุ่งเช้าก็ต้องตื่นอีกนะครับผมเลยมีระบบการทำงานก็คือตัวเราเองก็ต้องมีตาราง
อือฮึ
ว่าเช้าขึ้นมาทำอะไรทุกวันเนี้ยผมเป็นคนตื่นตั้งแต่ตี 5ตี 4:30เนี่ยตื่นละตี 5เนี่ยตื่นละสายสุดของผมไม่เกิน6
ครับ
โมง
ครับ
ผมก็จะมานั่งตอบคอมเมนต์นะนี่คือ เขาเรียกอะไรคาบเรียนแรกของผมละ
อือฮึ
พอ8 โมงมาปุ๊บเนี่ยถ้าผมไม่มีอะไรผมก็จะรีบไปอาบน้ำเพื่อจะต้องไปดูลูกน้องที่โรงงานผมสั่งงานเสร็จก็จะกลับมา ก็จะมาถ่ายคลิปล้างรอกในช่วงนี้นะเราก็รู้เลยว่าเราทำงานไปถึงไหนช่วงเย็นเราจะไปไหนได้ คือทุกอย่างถ้าเราทำอะไรที่มีตารางเราก็จะทำงานแบบมีระบบได้ ถ้าอยากไปนู่นไปนี่ก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนคือ ตัวเราเองต้องตรงต่อเวลาต้องไม่โกงตารางชีวิตของตัวเองดีกว่า
ครับครับ
วันนั้นเราเป็นนักเรียน วันนี้เราเป็นผู้บริหารเพื่อทำงานธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกน้องแล้วก็เจ้านายเราต้องทำงานให้มันมีระบบ ไม่ใช่ว่าเย็นมาว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนเงี้ยผมบอกเลยว่าน้าต้องเหนื่อยไป10 ปี
อืม
ผมเนี่ยไม่เคยออกนอกบ้านไปไหนแต่วันที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราประสบความสำเร็จละ
อืม
วันนั้นอ่ะเราค่อยจะทำอะไรก็ได้ครับ
ครับ
แต่วันที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องสู้ ใช่ไหมเราต้องสู้เพราะว่า ถ้าเรา เกเรทุกวันทุกวันทุกวันนะครับมันไม่มีเป้าหมายอ่ะต้องใช้คำว่าไม่มีเป้าหมายทำอะไรก็ไม่ได้ดี
อือฮึ
เราต้องทำให้มันเห็นให้ได้ดีไปก่อนสักอย่างนึงก่อนเราค่อยมาทำเรื่องที่สองว่า เรื่องนี้เราทำสำเร็จแล้วเราก็มีแผนอีกว่าเราจะทำตัวนี้ให้สำเร็จอีก ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วสำเร็จทั้งหมดทุกอย่างมันก็จะอยู่ในระบบหมดเลย
อืม
ตามเรามันเราแค่มานั่งดูบัญชาการเฉยๆว่า ตรงนี้มันอยู่ในระบบที่เราเซตไว้ไหมเกิดข้อผิดพลาดอะไรจากที่เรา คือผมเป็นคนที่คิดอะไรผมจะคิดทั้งไปและกลับ
อือฮึ
คิดทั้งผลดีและผลเสียคู่กัน ผมจะไม่คิดในทางดีอย่างเดียวหรือทางเสียอย่างเดียว คือมันก็ทุกสิ่งอย่างมันคืออยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะ
ครับ
มีระบบมีวินัยกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนใช่ครับ
อืม เหมือนน้านพพรได้ปีนภูเขาลูกนี้ ได้ปีนขึ้นไปแล้วเห็นแล้วยังจะปีนอีกลูกอีกลูกใหม่อีกสูงขึ้นอีก
ใช่ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
นะครับผมและที่ผ่านมานะครับนอกจากเรา เจอปัญหาที่แบบ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแก้ไขยากที่สุดในการบริหารงานนี่อยากจะยกตัวอย่างได้ไหมครับเรื่องที่มันเจอแล้วมันทำให้เราหนักใจ
แก้ปัญหาไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าโรงงานเราค่อนข้างมีระบบแล้วตรงต่อเวลากับลูกค้า
อือฮึ ครับ
สิ่งที่เราอยากจะมีคือการบริการที่ดีขึ้นนะฮะทำให้ลูกค้าเข้าใจกับเนื้องาน
อืมครับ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  อือฮึ
โรงงานผมจะไม่มีคำว่า ท้องเสียเป็นไข้ฝนตกแดดออกไม่มีครับ
โอเคครับ
คือเราต้องทำงาน
อือฮึ
คราวนี้ระบบในงานเนี่ยเราคิดมาก่อนแล้วว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราก็อยากให้มันเสร็จวันนี้
อืม
ถ้าเราไปเป็นเขาเราก็อยากให้มันเสร็จวันนี้เหมือนกันแล้วถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเขาก็เข็ด เรามีตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วครับเราทำอะไรเราค่อนข้างมีมาตรฐาน
ครับ
ตรงนี้อยู่ด้วยอย่างที่ผมบอกพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าผมเป็นความซื่อสัตย์แต่นอกว่าไอ้ความดีของเราเนี่ยเราทำมาตลอดเลยแต่วันหนึ่งที่เราจะทำเสียบางคนเขาก็ยังเข้าใจในเครดิตของเรานะ
ดิ ววัน ครับ อือฮึ
ไอ้ที่เสียเนี่ยคือบางทีมันก็เสียด้วยเหตุผลของมันเหมือนกันบางคนเขาก็จะยอมรับไม่ใช่ว่าเสียเรื่องเงินเรื่องทองนะเสียเรื่องการส่งงานพี่ขอช้าไป2วัน3วันก็จะมีเหตุผล
ครับ อืมครับครับครับ
อย่างเช่นล่าสุดที่ผมเจอมันคือติดโควิดทั้งโรงงานนะครับ
อือฮึ
อย่างเงี้ยผู้ว่าจ้างก็เข้าใจครับ เปลี่ยนเสร็จผมพักงานไปทั้งหมด42วัน
ครับ
โรงงานต้องอยู่ไป42วัน
ก็คุยกัน
โรงงานผมไม่ได้ใหญ่นะเล็กๆเองนะฝากไว้นะไม่ได้ใหญ่โตอยู่ทำกันแบบครอบครัวไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับก็ผลิตงานก็พอมีผลิตไม่ได้ว่าผลิตเอาร่ำมารวยแต่ว่าพออยู่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีหนี้สินนะครับการที่เรามีโรงงานเนี่ยเราก็ต้องมีภาระลูกน้องที่เราต้องเลี้ยง
<laughs>
บางทีขายได้ปีนี้ขายได้เท่านี้แต่รายจ่ายเรามีมากแต่เราก็ยังมีกำลังใจเพราะว่าเรามีคนทั้งหลังที่ต้องดูแลเขา
อือฮึ
เพราะทุกคนเขาก็ฝากความหวังไว้กับเราเหมือนกันคนงานที่อยู่กับเราก็ อยู่กับเรามาเหมือนครอบครัวเล็กๆที่อยู่กับเรามาโดยตลอด อย่างติดโควิดเนี่ยเราก็ยอมติดพร้อมกันทุกคน ไม่มีว่าไอ้คนนั้นไม่ติดไม่เรายอมติดด้วยกันทุกคนไม่ทิ้งกันเลยครับแม้กระทั่งผมติดเองลูกน้องผมก็ยอมติดกับผมด้วยเพราะเขาอยากจะอยู่กับเราเขาไม่อยากแยกกับเรา
อืม ครับ
นั่นแหละครับก็หวังว่าให้นานาทุกท่านเนี่ย อันดับแรกมันต้องมีแรงบันดาลใจก่อนแล้วก็ซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเอง กล้าทำก็ต้องกล้ารับเมื่อผิดก็ต้องกล้ารับถ้ามันดีก็เดินต่อไป นานาท่านใดที่สนใจอยากจะลองสอบถามว่าผมต้องเริ่มยังไงก็ยินดีนะครับนะก็ยินดีผ่านช่องทางของน้า
ครับ
Cool Zaa ด้วย
ครับ
นะครับ ในผมของแบรนด์นพร 2007เนี่ยมาหาทั้งทีนะ ก็เดี๋ยวไม่มีแล้วนะครับเสื้อตัวนี้เดี๋ยวอวดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ตัวนี้ทำการ collab กับ 7C นะหน้าหลัง เป็นใจแอนใจเอสไซส์
มีลายเซ็นด้วยครับ
M นะหวังว่าคงถูกใจนี่ตัวเดียวมอบให้เลย
ขอบคุณน้านพพรนะครับผม
ครับ Cool Zaa มากครับ
ครับผมก็เป็นคลิปแตงนะครับจากน้านพพร 2007 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ
เสื้อตัวนี้ก็นานมากแล้วครับแต่ว่าเป็นเสื้อใหม่เลยครับเป็นเสื้อใหม่
สำหรับ <laughs> ก็ดีใจนี่ชอบมากชะโดข้างหลังนะครับผม
ตัวนี้เป็นลายเส้นของ 7C นะฮะ
อือฮึ
ที่ทำ collab กับผม
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมแรงบันดาลใจนะครับผู้ที่อยากจะประสบความสำเร็จใน เส้นทางชีวิตของ fishing นะครับ fishing นะครับผมก็ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับน้าเขาเริ่มต้นยังไง มาแจ้งเกิดเพราะอะไรติดปัญหาแล้วแก้ไขปัญหายังไงสิ่งที่รับรู้ได้ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนี่ก็เหมือนน้านพพรเขา ให้ความสำคัญกับครอบครัวครอบครัวตรงนี้ไม่ได้หมายถึงครอบครัวของน้านพพรนะครับครอบครัวที่มาร่วมงานครอบครัวที่มาจอยงานรวมทั้งแม้กระทั่งลูกค้า
ใช่ ครับ
ที่เข้ามาใช้บริการก็ถือว่าเป็นครอบครัวเขา น้านพพรเขาจะแคร์นะครับและให้ความสำคัญทุกคนนะครับ
ใช่ครับไม่ว่าคอมเมนต์อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ครับ
ผมเป็นคนตอบเองทั้งหมดนะครับแล้วก็
ครับ
มันเป็นช่วงของมันเลยคือทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยจะมี FC ทุกๆคนที่เขาเข้ามาทักทาย ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอด
นะครับไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันก็คือทุกวันนี้ที่เราขายสินค้าได้ก็คือพวก FC
ครับ
ทำไมแค่นี้ผมจะ ให้ความรู้สึกดีกับพวกเขาไม่ได้ครับผมไม่ว่าเด็กหรืออะไรเนี่ยถ้าผมให้ผมให้ทุกคน คอมเมนต์ทุกคนที่ตอบมาเนี่ยผมยืนยันได้ว่าจากเราแต่ถ้าเป็นการช่องทางการซื้อขายจะเป็นแอดมินนะครับแต่ถ้าสอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมหมดเพราะแอดมินเขาจะแคปหน้าจอแล้วส่งอะไรส่วนตัวแล้วผมต้องเข้าไปตอบเดี๋ยวนั้นเลยยกเว้นว่าติดคิว
ครับครับ
เยอะคุยคนนี้คนนั้นนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้มีนะคนนี้บอกว่าพอดีเราติดถ่ายทำ ผมก็จะพิมพ์กลับไปเลยว่า ชื่อน้าอะไรนะเดี๋ยวเผื่อเขาดูคลิปอยู่
ครับครับ
เมื่อกี้ทางไลน์
ครับ
นะครับเรากำลังติดถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ยครับน้า
โชว์หน้าจอนี่นะครับเห็นไหมครับ
ชื่อปักนะฮะ
ให้ความสำคัญแม้กระทั่งติดถ่ายงาน
นะครับเขาถามสอบถามเรื่องลอกมานะครับก็คือผมก็
ครับ
บอกไว้ว่าติดถ่ายงานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะถือว่าเป็นคนตอบเขาคิวแรกตอนเขาไลน์มา
ครับผม
สองทุ่ม 45 นาที
นี่เห็นไหมครับสุดยอด
ทุกวันครับ inbox ผมเนี่ยหนักๆลูกน้องเนี่ยคือทุกวันครับบอกเลยว่า ก็ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกัน ทำให้มุมมองผมกว้างขึ้นมาก่อนผมมี FC แค่100 200 300ตอนนี้ก็อย่างบอกครับคนติดตามเป็นหมื่นคนเกลียดก็ยังเป็นล้านอยู่เหมือนเดิมครับ
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับสำหรับประสบการณ์วันนี้
ครับครับ
ของน้านพพร 2007 ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้น้านพพรมอบเสื้อนะครับผมทีมงานเราก็ขอมอบเสื้อแล้วกันนะครับ
อันนี้เสื้ออะไรฮะ
เป็นของช่อง บุพาพาลุยแล้วครับ
บุปผา
<laughs> นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน ของสุดที่รักนะครับผม นี่นะครับ เป็นสายมูเตลูนะครับก็ไปดูได้นะครับผม
คือเป็นช่องเกี่ยวอะไรฮะ
เป็นสายมูเตลูสายเกี่ยวกับ
เที่ยวทำบุญ
เที่ยวทำบุญมูเตลูนะครับมูเตลูพวกเกี่ยวกับ
อ๋อ สวยมากโลโก้สวยนะ
ครับผมเสี่ยงดวงนิดนึง
อันนี้คือพิมพ์หรือสกรีนเนี่ย
อันนี้สกรีนครับ
อ๋อ
สกรีน
เดี๋ยวให้แฟนพี่ใส่ตัวนี้
ครับผมก็ ทำมากี่ตัวนะ
เพราะพี่คงอ้วนมากนะ
ทำมากี่ตัวนะ
ทำมา เท่าไหร่นะแค่12ตัวแล้วก็ไปทำแล้วอะ
โหลหนึ่งอ่ะโหลหนึ่งอ่ะ12 คนในประเทศไทย
ใช่แล้วก็ไปทำ
น้านพพรนะครับผม
หนึ่งใน12
ก็ เป็นช่องตกปลาแต่ว่าฝากเพจบุพาพาลุย <laughs> ฝากให้ FC น้านพพรนะครับติดตามด้วยแล้วกันพร้อมทั้งเพจเน้นฮาไม่เน้นปลา
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับความรู้ประสบการณ์นะครับความสำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
เป็นกุศลนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาหรือคนที่อยู่ในวงการฟิชชิ่งที่ต้องการเดินทางแล้วแบบคือไม่ต้องลองผิดลองถูก
ครับ ครับ
ฟัง ประสบการณ์จากน้านพพรวันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูครับผม
อันนี้ผมฝากอีกนิดนะครับก็คือฝากน้องๆนักตกปลารุ่นใหม่นะครับพยายามแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ให้เกียรตินักตกปลาทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมันเป็นกีฬากลางแจ้งกีฬาตกปลานะครับอย่าเรื่องคอมเมนต์แรงๆเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดขึ้นในโซเชียล
อือฮึ ครับ อือฮึ
คือให้คิดว่ามุมมองว่าบางทีรถไปยางรั่วไปยางเสียนะครับมันเกิดขึ้นได้
อือฮึ
ตัวผมเองเนี่ยผมแทบจะไม่มีเรื่องกับใครเลยเรื่องตกปลานะในทั้งโซเชียลเนี่ยน้อยมาก
ครับ
คือแทบจะไม่นั้นนะครับก็ฝากน้องๆนะครับให้รักใคร่ในกลุ่มของตกปลาช่วยผลักดันเหยื่อปลอมแบรนด์นู้นแบรนด์นี้จะอยู่ในองค์กรใดก็ช่างก็ถือว่าครอบครัวเดียวกัน
อือฮึ ครับผม
นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณ FC ที่ติดตามช่อง Cool Zaa
เพจเน้นฮาไม่เน้นปลา
เน้นหาไม่เน้นปลานะครับที่เป็น
ครับ
FC นะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กับน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามผลงานนะครับแล้วก็ครับผม
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลาและที่สำคัญนะครับผมขอบคุณน้านพพร 2007 นะครับที่เปิดบ้านอย่าง Exclusive นะครับต้อนรับในการถ่ายทำคลิปนะครับแรงบันดาลใจนะครับผมในครั้งนี้นะครับผมสร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการฟิชชิ่งของเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพจเน้นฮาไม่เน้นปลาพร้อมกับน้านพพร 2007 ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ